ตอนที่ 9 วันพิเศษ คุณปู่อารมณ์ดีจังครับ กำลังอ่านอะไรอยู่หรือครับ
เพื่อนของปู่ที่อยู่อังกฤษส่งการ์ดอวยพรมาให้ปู่นะ
โห สวยจังเลย คุณปู่ครับ การ์ดแบบนี้ทำยังไงหรือครับ
การ์ดนี้ก็ทำมาจากคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ
งั้นคุณปู่ช่วยสอนผมทำการ์ดได้ไหมครับ ผมจะได้ทำการ์ดวันเกิดให้คุณปู่ และก็จะทำการ์ดวันแม่ให้คุณแม่ครับ
เรายังทำกันตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะครับ ปันก็มีคอมพิวเตอร์เหมือนกันนี่นา
การจะทำการ์ดเนี่ยนะจะต้องมีเครื่องปรินเตอร์ด้วยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีครับ
ปรินเตอร์คืออะไรหรือครับคุณปู่
ปรินเตอร์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่เอาไว้พิมพ์ภาพออกมานะครับเดี๋ยวเอาไว้ปู่ซื้อมาก่อนแล้วค่อยสอนแบ่งปันทำการ์ดละกันนะ
ก็ได้ครับ
แต่ตอนนี้ปู่ว่าเราไปฝึกใช้คอมพิวเตอร์กันต่อดีกว่าครับ
ครับ นอกจากเราจะทำการ์ดให้ในวันเกิดแล้ว เรายังให้การ์ดกันในวันพิเศษต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ วันแต่งงาน แต่ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ